จินจะร่างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มตัดเส้นค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ brush dry ink นะ อยู่ในหมวดของ inking ค่ะ แล้วก็ไล่ตัดเส้นไป ใส่หน้าใส่ตา ใส่ปาก ไปจนถึงกระทั่งทั้งชุดนะคะ เสร็จแล้วเปิด layer ใหม่ขึ้นมาวางไว้ด้านล่างค่ะ แล้วก็เริ่มลงสี ยังคงใช้ brush เป็น dry ink อยู่นะคะ ลงสีผมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลงสีชุดค่ะ ใครอยากให้วาดรูปอะไรเพิ่ม คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ลงแก้มให้เขานะคะ นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ลงในปาก เปิด layer ใหม่ขึ้นมา Clipping Mask เลือกเป็น Soft Light นะคะ เลือกสีดำเพื่อลงเงาค่ะ เสร็จแล้วใช้เมนูตัว Smudge นะคะ หรือว่าตัว Blend นะคะ โดยใช้มือถู เปิดอีกอันนึงนะคะ Clipping Mask แล้วก็ใส่แสงค่ะ ใส่แสงที่ผม ใส่แสงที่ชุดค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ